สวัสดีค่ะ วันนี้ทำ ผัด แหนมใส่หอมใหญ่แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ของมีเท่านี้ก็ลองทำดูค่ะ อร่อยถึงถิ่นวันนี้แนะนำแหนมผัด หอมใหญ่มะเขือเทศค่ะ หลังจากที่ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่ หอมใหญ่คั่วกับน้ำมันจนใสแล้วเนี่ย เราก็ใส่ มะเขือเทศที่หั่นไว้นะคะ ให้มะเขือเทศเริ่ม สุกสัก สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราก็จะใส่แหนมค่ะ แหนมมาเป็น ถุงขนาดนี้นะคะ เรามาซอย เราใส่สองถุงนะคะ แหนมใส่แหนมไปแล้วนะคะ เป็นแหนมใบมะยมค่ะ เราซอยพริกเพิ่มใส่เข้าไปด้วย นะคะ แล้วก็ผัดให้ เข้ากันนิดนึง เดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำนะคะ ขอใส่น้ำเล็กน้อยค่ะ ชิมรสก่อนปรุงนะคะ เพราะว่าแหนมอาจจะมีความเปรี้ยวความเค็มอยู่แล้ว ใส่น้ำอีกนิดนึงค่ะ นิดเดียว ค่ะ ผัดให้แหนมสุกนะคะ จริงๆถ้าใครไม่ชอบเละก็มะเขือเทศก็ไม่ต้องผัดให้เละ เป็นชิ้นๆ อยู่ได้เลย เมื่อสักครู่นี้ลองชิมแล้วค่ะ เค็มนิดนึง ขออนุญาตเติม ซีอิ๊วขาว แต่จริงๆเติมน้ำปลาก็ได้นะคะ ตามชอบ ค่ะ อร่อยถึงถิ่นนำเสนอแหนม ผัดมะเขือเทศหอมใหญ่นะคะ เมนูที่ เราอาจจะไม่ค่อยได้เคยกินกัน แต่ว่าก็ ของมีเท่านี้ก็ เราก็ผัดตามที่ของมี ขอชิมนิดนึงค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ แหนม ใบมะยมผัดมะเขือเทศ มะเขือเทศหอมใหญ่ค่ะ